สวัสดีค่ะ เจอกับเซลล์เออีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้น้องเอนำในส่วนของ Hilux Revo Smart Cab สี่คูณสี่ มาฝากนะคะ ที่อยู่ด้านหลังเลย เป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้รถเดิม บอกเลยว่าเราขายแต่รถเดิมๆ ใครสนใจแคป สี่คูณสี่ นะคะ ไม่ควรพลาดชมคลิปนี้ให้จบนะคะ และนี่ก็คือโฉมหน้าเต็มๆของ Hilux Revo Smart Cab สี่คูณสี่ หรือตอนครึ่ง โฟร์ Wheel นั่นเองนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบหก ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทของแต่งจัดเต็มในส่วนของล้อเราเปลี่ยนให้ใหม่เลยทั้งสี่ล้อ ดอกยางเต็มๆแน่นๆแบบนี้นะคะ นี่ให้ดูความสวยเดิมของตัวรถ แคปเปิดกว้างนะคะ ได้เลยสำหรับรุ่นนี้ขึ้นลงสะดวกสบายภายในมาพร้อมกับเบาะผ้าสีน้ำตาลนะคะ นี่ ให้ดูความใหม่ด้านในรถนะคะ มาพร้อมกับโหมดประหยัดพลังงาน เกียร์ก็เป็นเกียร์หกสปีดนะคะสำหรับรุ่นนี้ กุญแจก็มีมาให้ถึงสองดอกด้วยกันในส่วนของกุญแจรีโมทนะคะ ความใหม่เนี่ยเก้าอี้ยังไม่มีสนิมอะไรเลยนะคะ ประตูเดิมทุกจุด พร้อมกับโปรโมชั่นเดือนนี้บอกเลยว่าใครที่ออกรถเดือนนี้เรา ลุ้น ไอโฟน สิบสี่ Pro Max นะคะ หลายรางวัลด้วยกันเลย นี่นะคะ สภาพรอบคันบอกเลยว่าเนี้ยบมากใครสนใจอยากจะได้ไปครอบครองก็ทักได้เลยนะคะ ในส่วนของคันนี้ ตอนครึ่ง สี่คูณสี่ หรือ Smart Cab สี่คูณสี่ นะคะ เรียกง่ายๆนะคะ ห้องเครื่องสวยเดิมทุกจุด ทักทายมาได้เลย ระบบนะคะ ก็เป็นระบบไฟฟ้า กุญแจให้มาถึงสองดอก คันนี้ไมล์แสนหกนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ทักด่วนๆเลย รุ่นนี้เป็นรุ่นตัวขายเลยนะคะ จอดแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็สีขาวเป็นสีขายดีสีหายากนะคะ น้องเอทำการตรวจเช็ค สามสิบ จุดให้แล้ว เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ หนึ่งหมื่น กิโลก่อนออกนะคะ เพราะฉะนั้น ทักมาได้เลยนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลย ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะ ถือว่าถูกมากๆนะ อย่าลืมทักๆกันมาเลยจ้า